ข่าวที่ใหญ่มากๆของเมื่อวานที่คนเขาแบบติดตามและแชร์ตัวเองมาตูมเองก็มีโอกาสได้ดูคลิปแล้วก็ต้องยอมรับว่า
ตก
รู้สึกสลดแล้วตกใจเหมือนกันที่มันแบบเห็นภาพที่แบบอืม
ใจ ตอนแรกคิดว่า fake news หรือว่า
ตอนแรกคิดว่าเล่น
เห็นข่าวตอนแรกนึกว่าเป็นต่างประเทศด้วย
เออ
ใช่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราเพราะว่าเราเคยคือจริงๆมะตูมอ่ะเป็นแฟนเลยนะ
เออ ใช่ อ่า
คลิปประเภทเนี้ย
คลิปอ่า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 
ประเภทแบบ
โหยอันนี้
ฉันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่เบลอเลยเหรอ
ไม่เบลอลากไปเลยอืม
โอ้ หมายถึงว่าคลิปนี้คือเขาลงไม่เบลอเลยฮะ
ใช่ใช่
โอ้ my god
โอ้ยไม่อยากดู คืออาจารย์หมอธวัชชัยครับอดีตอาจารย์และก็แพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยคนนี้ที่มาทำคดีแตงโมด้วยจำได้ไหม
ครับใช่ใช่ใช่
คืออาจารย์ท่านเนี้ยเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงของวันนี้เนี่ยเกิดเหตุสิงโตเออของเมื่อวานเวลาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็เกิดเหตุสิงโตในสวนสัตว์ชื่อดังกทมนะทำร้ายเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการเดินลงไปแล้วเดินลงมาจากรถ
อืม
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ลงมาจากรถเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะทำของตกด้านนอกคือจริงๆเขาเปิดหน้าต่างไว้อยู่แล้วแล้วเอามือออกมาข้างนอกแล้วเขาบอกว่าเหมือนเขาทำของตกนอกมาด้านนอกตัวรถระหว่างที่ก้มเก็บของและหันหลังให้กรงเลี้ยงเนี่ยจากนั้นสิงโตเนี่ยมันค่อยๆย่องมาจากด้านหลัง
อืม อืม
ครับ
ทึงอยู่ห่างไปประมาณสิบเมตรค่อยๆเดินมาตะครุบ จากด้านหลังแล้วก็ลากเจ้าหน้าที่ลงไปกับพื้นแล้วค่อยๆกัดร่างของเจ้าหน้าที่นะครับ
อือฮึ
จากนั้นสิงโตรวมห้าห้าตัวด้วยกันได้เข้ามารุมทำร้ายและกัดร่างเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บสาหัสซึ่งขณะเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมอยู่ในสวนสัตว์เป็นจำนวนมาก
ครับ
ทั้งไทยและต่างชาติสร้างความสลดใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เห็นอยู่นะครับโดยคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้มีการพยายามบีบแตรไล่สิงโตแล้ว
อืม
อืม
ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วแต่ คือให้สิงโตแต่ตกใจแล้วออกจากเจ้าหน้าที่
อืม
ครับ
คือคนเห็นในเหตุการณ์เยอะมากแต่เขาอะมีกฎห้ามลงจากรถแล้วไม่รู้จะลงไปช่วยยังไง
ใช่ใช่อืม
มีการบีบแตรรถของนักท่องเที่ยวเองพร้อมทั้งตะโกนขอความช่วยเหลือครั้งแรกเข้าใจว่าคนเนี้ยเขาน่าจะคุ้นเคย
อืมนึกว่าเล่นกันอืมอืม
กับ เออนึกว่าเล่นกันแหละใส่เสื้อเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่โดนอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงสิงโตมาทำให้คิดได้ว่าสิงโตอาจจะเข้าไปเล่นไปกอดไปตะครุบเหมือนที่เราเห็นตามคลิปกันน่ะ
อืม อืม
เออ
เออจึงไม่มีใครเข้าไปบริเวณตรงนั้นซึ่งสิงโตห้าตัวรุมกัดแทะร่างเจ้าหน้าที่ สิบห้านาทีครับพี่พุทธ
ประมาณ สิบห้า นาที
ประมาณสิบห้านาที
อันนี้ก็คือจากคุณหมอธวัชชัยนะครับ
ที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ใช่ฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับ ก็ได้เข้าเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ แล้วก็นำตัวเจ้าหน้าที่ที่ถูกสิงโตเนี่ยกัดนะครับ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะได้รับแจ้งนะครับ ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ แล้วก็เมื่อวานตอนบ่ายสามนักข่าวก็ลงพื้นที่นะ แต่ว่าไปพื้นที่คนละสวนสัตว์กันนะครับก็คือมีนักข่าวลงไปที่พื้นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรี
อืม
เพื่อตรวจสอบพร้อมกับสอบถามรายละเอียดนะครับ จากผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเผยว่าการเลี้ยงสิงโตในสวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยเป็นการเลี้ยงแบบปิดไม่ใช่แบบเปิดนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้อำนวยการสวนสัตว์ยังบอกอีกว่าทางสวนสัตว์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และมีแผนการดูแลสัตว์อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงการให้อาหารสิงโต แล้วก็สัตว์ดุร้ายอื่นๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีนะครับ และมีการตรวจสอบความพร้อมก่อนเริ่มงานทุกครั้ง ขณะให้อาหารก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าพื้นที่เนี่ยสองคนพร้อมกัน พร้อมกำหนดจุดให้อาหารที่ปลอดภัยต่อเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของการแสดงสัตว์ดุร้ายทางสวนสัตว์เองก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่บริเวณสวนสวนแสดงตลอดเวลาเพื่อให้คนที่เข้ามาชมสัตว์เนี่ยนะครับได้เกิดความมั่นใจว่าโอเคดูการแสดงแล้วจะปลอดภัยแต่ว่าอันนี้คือที่
อืม ครับผม ส่วนเขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ
อืม
อืม
ที่นักข่าวก็ไปเก็บข้อมูล
ครับ
นะครับทิ้งท้ายผู้อำนวยการสวนสัตว์ก็บอกว่าขอให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นในมาตรการความปลอดภัยของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว พร้อมแสดงความเสียใจต่อเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย
อืม ครับผม
ทางด้านนายเฉลิมพุ่มไม้ครับเป็นผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พืชพันธุ์พันธุ์พืชนะครับเปิดเผยว่าจากการคาดการณ์สันนิษฐานว่าเหยื่อน่าจะลงมาหยิบของแหละ
นะครับ
อืม
หรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งคนเดียวแล้วเผลอหันหลังเดินไปขึ้นรถหน้าที่หันหลังนั้นเนี่ยสิงโตตัวแรกกระโดดตะปบทันทีแต่ถ้าหันหน้าพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเพราะเราอาจใช้เสียงขู่ทำให้เขาเกิดแบบอาการพะวงหรือไม่แน่ใจในความปลอดภัยได้อย่างไรก็ตามไม่ว่าอย่างไรไม่ควรไว้ใจสัตว์ผู้ล่า
อืม ทุกชนิดอืมถูก
หน้าขนทุกชนิดอยู่แล้ว
อืม
ด้านสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลสิงโตของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยกล่าวว่าสิงโตและเสือเป็นสัตว์ผู้ล่าแม้ว่าจะสนิทและเคยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อโตขึ้นเนี่ยตั้งแต่เกิดสองปีขึ้นไปเนี่ยสัตว์พวกนี้ไว้ใจไม่ได้เด็ดขาดนะครับ